มึงกูเศร้าอ่ะ ไปกินเหล้ากันไหม
ไปดิ ไปดิ เพียวๆ เดี๋ยวเลี้ยงเองสองขวด
ไปดิ
พวกมึงทำอะไรกันน่ะ พวกมึงกินเหล้ากันเหรอ มึงรู้ไหมมันไม่ดีต่อสุขภาพ
ไม่เป็นไร กูไหว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงก็ไปโรงเรียนอีก เดี๋ยวพรุ่งมึงตื่นมามันจะแฮงก์
ไม่ต้องยุ่ง
บ้านกันยังไงเนี่ย ขับรถไหวเหรอ
ไหว เดี๋ยวพวกกูกลับกันเอง
แน่นะ
แน่ กลับไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับพวกกูหรอก
ป้า พวกมึงกลับบ้านกันเถอะ กูไม่ไหวแล้ว
ไป กูก็ไม่ไหวแล้ว
เจ็บ
มึง ขับรถ
เอ้ย เจ็บตูด เอ้ย
สาเหตุที่เสี่ยง 1. เพื่อนชวน 2. ดื่มมากกว่าที่ตั้งใจไว้ 3. เมื่อเกิดความรู้สึกเศร้า 4. ไม่สามารถหยุดหรือเลิกการดื่มสุราบ่อยครั้ง
ผลกระทบที่เสี่ยง 1. ตับอักเสบและตับแข็ง 2. การดื่มสุราทำให้เกิดท้องรั่วและริดสีดวงทวาร และแผลในกระเพาะอาหาร 3. ผลต่อหัวใจและหลอดเลือด ผู้ที่ดื่มสุราจะมีความดันโลหิตสูงกว่าผู้ที่ไม่ดื่ม ผู้ที่มีปัญหาติดสุราจะมีโอกาสเกิดโรคหัวใจได้มากกว่าผู้ที่ไม่ดื่ม 2 ถึง 3 เท่า
แนวทางในการแก้ไข ลดปริมาณในการดื่ม ลดและเลิกการดื่มสุรา ดื่มให้น้อยลง ทานอาหารให้อิ่ม จะป้องกันการดื่มและลดความอยากดื่ม